นาจังดูของนาจังอ้าวของนาจังหาย
ไปไหนแล้ว
นาจัง
ไปนู่นแล้ว
เห็นเลยตัวเพชร
อืม
พี่มันนี่ไงมา
ไม่มี
พี่มันนี่
あれ
เออ
Engaged は婚約指輪どこ？
บายบาย นี่เราอยู่กันที่ Surang Gems ที่ MBK ชั้นสาม อันนี้มาพบกับพี่กวางเจ้าของร้าน
ครับครับ
ผมอ่ะได้มีโอกาสเนี่ยมาสั่งทำแหวนกับร้านพี่เขาที่ Surang Gems ที่ MBK ชั้นสาม แล้วก็พบว่าร้านพี่เขาเนี่ยมีลายดูสิ ลายแบบ สวยๆอ่ะเยอะมากเลยจริงๆอ่ะหามานานแล้วพวกแหวนของลายผู้ชายอ่ะ ของลายผู้ชายที่แหวนที่เป็นลายสวยๆเดี๋ยวถ้าใครที่กำลังมองหาร้านแหวนเพชรอ่ะ จะพบว่าพวก ลายอ่ะจะคล้ายๆกันหมดเลยแต่ว่ามีที่เนี้ยที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างนิดนึงแล้วก็ แล้วก็ลายแหวนเนี่ยค่อนข้าง modern อ่าแล้วก็สวยมากเนี่ยลองมาชมกันได้ที่ร้านนี้ อ่าวันนี้มารับแหวน
ค่ะ
นะจังไงโอเลซี่
嬉しい。
ก็เลยนะจังเนาะว้าいいじゃないのか
かわいい。いいね。
ครับ
เป็นแหวนแหวนดีไซน์พิเศษของทางร้านนะครับ ก็ความพิเศษของมันคือทำจากสองวัสดุเลย นี่เป็นสีแท้ๆ เป็น นี่ rose gold แล้วก็ white gold อันนี้ สิบแปด เค
ใช่เขาบอกว่าทำเนี่ยยากมากใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะพวกนี้ทำต้องทำแยกชิ้นกันแล้วค่อยมาประกอบ
นี่อันนี้ของผมแล้วก็นี่ดูของน้าจังดูของน้าจังอ้าวของน้าจังหาย
ไปไหนแล้ว
น้าจัง
ไปนู่นแล้ว
น้าจังอยู่นั่นแหละเดี๋ยวน้าจังโชว์น้าจังโชว์
อืม
โอ้เนี่ยของน้าจังก็เป็น
ชิ้นนี้ก็
rose gold
ทำขึ้นมาให้รับกันกับแหวนผู้ชายอันนี้
โอ
ว่าเป็นส้องวัสดุเหมือนกัน
แล้วปกติถ้าสมมติว่าเจอแบบลูกค้าแบบขอดีไซน์แปลกๆแบบนี้ได้ไหมครับ
มีดีไซน์ในใจอะไรก็ มา อธิบายให้เราฟังได้ไม่ก็มีรูปมาก็ทำได้
อ๋ออ๋อแล้วก็มี
ใช่
G มีใบรับรอง จี เอ ด้วยสามารถติดต่อร้านได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อ ร้านก็อยู่ที่ MBK นะครับ ชั้นสามโซน B ล็อก สาม บี สามสาม ก็หรือจะ ดูแบบมาก่อนก็ได้ทางเว็บไซต์ suranggems ดอท คอม แล้วก็มี Instagram กับ
ครับ
Facebook ก็ชื่อ Surang Gems ครับ
นี่เราจะมาเช็คว่าเพชรของเราเนี่ย จี เอ เอ จริงไหมนี่พี่เขาเอาผ่านเครื่อง นี่ดูตัวเลขเห็นเลยตัวเพชร
わら。
อืม
นี่เห็นไหมทุกคน
อืม
นี่แล้วเราก็ดูตัวเลขที่เพชรแล้วก็เอามาเทียบกับใบ ใบ cer ของเราใช่ไหมเราก็จะรู้เลยว่าเพชรของเราเนี่ยตรงกับสเปคที่เราสั่งไว้หรือเปล่า
ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งเจ็ดห้า
ครับ อ๋อ อืม
อันนี้เป็น G Color วี เอส วัน
วี เอส วัน โอ
แล้วก็
้
เป็น Excellent เลยคือ ดีสุดเลย Cut Polish Symmetry ความสวยมาก
โอ
Excellent หมดเล้ย ใช่ Non Fluorescent
เพมันนี่ไงอิมะ
ペマネーして。
เพมันนี่ น่าจังเพมันนี่สเต
やだ。
เพมันนี่ไงอิมะ
ไม่มี
เพมันนี่ เอาแล้วจ่ายค่าเสียหาย นี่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 ตอนแรกใช่ไหมตอนแรกเนี่ยเราเขาลงไปว่าประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทแล้วเราเนี่ยจ่ายไปแล้วมัดจำไปแล้วสองหมื่นกว่าบาทแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเหลือห้าหมื่นใช่ไหมแต่ว่าเหมือนมารับแหวนจริงเนี่ย เขาบอกว่า วัสดุเนี่ยมันใช้มันน้อยกว่าเดิมแล้วก็ก็เลยต้องลดอีก สี่พัน บาทนี่ดู สุดยอด ความซื่อสัตย์
見て、キラキラ。
キラキラ。
<laughs>
あ、綺麗ね。
見て。私
うん、そう。
どっちもっと、どっちも好き。
ダイヤモンド。
最初は
うん。
私たちは他の指輪屋さん行ったんだよね。
うん。
でもちょっと高くって、
うん。
そして MBK に来たらいろんな指輪のお店があったから、
うん。
いろいろ見てたらここを見つけたんだよね。
うん。
で、ここは他のお店よりもちょっと値段が安いし、
うん。
可愛いし、種類も多いから、
うん。
日本人でタイに住んでる人で指輪が欲しい人はここがおすすめ。
แต่วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
行きましょう。うん、ゲットした。
できたね。
かわいいไหม
できたね。
うん。
かわいいค่ะ
うん。
好きไหม
好き。
でもนะ
何が？
私ไง
ไม่ไม่ไม่リングな。
私 ฮะ
I mean リングな。リング好き。
私じゃないのか
じゃないのよ。
なんで
<laughs> なんで？
なんで私じゃない
<laughs>
なっちゃん嬉しい
嬉しい。なっちゃんはもう一個欲しいなって思うんだけど、なんかこれ可愛いからもう一個欲しいなって思うんだけど、
อะไรไม่มี
これは結婚指輪でしょ？あれ？
อืม
Engaged は婚約指輪どこ？
บาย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 
ないなんや。婚約指輪、
บายบาย บายบาย
婚約指輪。
บาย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 
青い、青い。